ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะลูกค้า อ่า วันนี้เราเริ่ม งัดพื้นกันแล้วนะคะ ลูกค้ามานำเสนอเสากันดีกว่านะคะ ลูกค้านะ เสาทั้งหมดจะเป็นเสากลมอย่างนี้นะคะ ลูกค้ากลมๆอย่างนี้ด้วยนะคะ จะอยู่ช่วงกลางๆเนี่ยจะเป็นเสากลมล่างนะคะ ลูกค้าเรามาดูกันก่อนเนาะ นี่นะคะ เสากลมๆอย่างนี้นะคะสำหรับเสากลมสั้นจะยาวอยู่ประมาณสองเมตรนะคะ ลูกค้า สองเมตรนี่นะคะ จะอยู่ใต้ถุนอย่างนี้นะคะ อันนี้เสาล่างนะคะ เสาล่าง ที่ลูกค้าสามารถเอาไปทำแบบเป็นรั้วเป็น กระต๊อบเป็น คอกวัวคอกควายเป็น เป็นอะไรก็ได้นะคะ ลูกค้านะที่ลูกค้าต้องการคือเสาสั้นนิชาจะเหมารวมให้ถูกไปเลยนะคะ ลูกค้า ต่อมาจะเป็นมะค่าแต้นะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นมะค่าแต้คือจะ ชุดนี้จะยาวขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ จะยาวขึ้นไปข้างบน อ่าหน้าห้านะคะ ลูกค้าจะยาวอยู่ที่ประมาณหกเมตรนะคะ ลูกค้านะ อ่าชุดนี้จะเป็นมะค่ายาวหกเมตรนะคะ อย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ มะค่าแต้หน้าห้ายาวหกเมตรจะมีอยู่อ่าแปดต้นนะคะสำหรับมะค่าแต้นะคะ แล้วก็ อีกต้นหนึ่งจะเป็นสั้นนะคะ ต้นกลางนี่จะเป็นต้นสั้นยาวอยู่ประมาณสองเมตรนะคะ ลูกค้า อันนี้คือ มะค่านะคะ ยาวอยู่ที่แปดต้นแล้วก็สั้นอยู่ที่หนึ่งต้นนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีเสากลมนะคะ เสากลมรวมๆอยู่ประมาณสักอ่าสิบเจ็ดต้นนะคะ ลูกค้านะ เสากลมสิบเจ็ดต้น อันนี้จะเป็นสักนะคะ ไม้สักนะ ไม้สักมีอยู่ต้นหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นเสา เสาเต็งนะคะ ลูกค้านะ เสาเต็งนะคะ นี่นะคะ เสาเต็งกำลังเราเริ่มจะเอาลงนะคะ เสาเต็งทั้งหมดจะมีอยู่สิบหกต้นนะคะ ลูกค้า สิบหกต้นจะอยู่ที่หน้าหกนะคะ ลูกค้านะ ยาว ความยาวอยู่ที่ สามเมตรสามสิบนะคะสี่ต้น นอกนั้นจะยาวอยู่ที่สามเมตร แล้วก็สองเมตรห้าสิบนะคะ ลูกค้านะ มันจะยาวสไลด์ลงมาเนาะ ไล่ๆกันลงมานะคะสำหรับความยาวนะคะ ทั้งหมดทั้งหมดอ่า ชุดสี่เหลี่ยมเนี่ยจะอยู่ที่อ่า สิบหกต้นนะคะ ลูกค้านะคะ ชุดเหลี่ยมจะอยู่ที่สิบหกต้น แล้วก็ตามด้วยมะค่ายาวแปดต้นนะคะ ลูกค้า แล้วก็เสาสั้นๆอีกประมาณ สิบเจ็ดสิบแปดต้นก็จะอยู่รวมไปเสร็จก็คือสี่สิบต้นนะคะ ลูกค้ารวมไปเสร็จคือสี่สิบต้นนะคะ รวมไปเสร็จชุดนี้สี่สิบต้นเรามาเหมากันเลยนะคะ ลูกค้านะ มะค่าอาจจะมีผุบ้างนะคะ ลูกค้าบอกกันเลยว่า ผุอยู่ประมาณสามต้นคือผุแต่ยังใช้ได้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะผุแต่เราสามารถเอาไปทำรั้วทำอะไรได้นะคะ เพราะว่าถึงจะผุแต่เขาจะแข็งแรงมากนะคะมันเป็นมะค่าเนาะ ผุอยู่สามต้นคือนี่ต้นต้นแรกนะคะ แล้วก็มาต้นนู้น แล้วก็มาต้นต้นกลางนี่นะคะ ที่ผุแต่ว่ายังแข็งแรงอยู่นะคะผุแบบ แบบยังใช้งานได้อยู่ปกตินั่นแหละค่ะ เพราะว่าเสามันเก่าแล้วนะคะ อันนี้นิชามาจัดเหมากันเลยนะคะ สี่สิบต้นจัดเหมากันอยู่ที่สองหมื่นนะลูกค้านะ สองหมื่นไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเสา ก็ทักมาได้นะคะ เพราะว่ารอบนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้นะคะ อย่างเสาสั้นอย่างเงี้ยค่ะที่โผล่ๆมาเนี่ยเดี๋ยวนี้นิชาจะ ขุดแล้วก็เอาไปให้หมดเลยนะคะ จะรวมเบ็ดเสร็จประมาณสี่สิบต้นนะคะ ลูกค้า นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใด สนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า เบอร์นิชาเบอร์เดิมนะคะ ลูกค้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ